แทแรงหลาเรือลายสัพพนิกายเยืองยอดยานยวดยิงอานสีขาอามโภคา ขอจงมีโภคทรัพย์สมบัติอันดำเลิศสมบัติเกิดอานันตังอาเปตายังจงองอาจยาคาดแค้นคงสิกเตสิกเตสิกิงกระนังอหังปิตตังสานามิสา ธุ
อือ ตัวนี้ อยู่บ้านเรา จะเป็นประมาณสามสี่ปีเขาเจ้าจะส่งเข้าเรียน
โลกเราทุกวันนี้ที่เป็นนวัตกรรมหรือว่าสิ่งใหม่ๆจากจนอดีตจนถึงปัจจุบัน ก็เกิดจากความกล้าที่จะที่เริ่มสร้างสรรค์ ทำในสิ่งใหม่ๆนะครับอย่างเช่นการเล่นซิปไลน์ของเราในวันนี้ นะครับ เปรียบเสมือนได้ว่า ถ้าท่านใดที่มีความกล้าก็จะพบกับประสบการณ์ที่ท่านก็จะหาไม่ได้แต่ถ้ายึดติดในเหตุและผลของความกลัว ก็คงจะไม่กล้าที่จะเล่นลงไป นะครับโลกของเราก็เป็นมีเพียงเท่านี้ เนาะนะครับก็ฝากทุกท่านไว้นะครับสำหรับ Sappehera on Tour ในวันนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้แล้วก็พบกับ ทุกท่านใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ